Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ วิดีโอนี้ก็มา get ready with me กันเพราะว่าเรากำลังจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ลุคในวันนี้ก็จะแบบว่ามีความ smoky eye เล็กๆ เบาๆ แล้วก็ปากแบบแดงๆกำๆให้ลุคมันดูเซ็กซี่นิดนึง ก็ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไงหรือใช้แต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมผิวนะคะ เราจะใช้เป็นโทนเนอร์ก่อน แล้วเราก็จะมาใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่เนื้อไม่หนักมากเพราะว่าเราหน้ามัน ก็คืออยากแค่เพิ่มความชุ่มชื้นนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วนี้เราก็จะบีบเป็นตัว tone up ผสมเข้าไปนิดนึง เรารู้สึกว่าตัว tone up ของ NUSE ตัวเนี้ยบางทีถ้าลงเดี่ยวๆไปบนผิวมันจะเกลี่ยค่อนข้างยาก บวกกับว่ามันเป็นสีขาวแบบขาวอะ่ะ บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการความ tone up แบบจริงจังขนาดนั้น เอามาผสมกับพวกมอยเจอไรเซอร์ก็จะทำให้มันเกลี่ยง่ายขึ้น แล้วก็สีไม่ได้ขาวชัดมาก แล้วก็ลงเป็นลิปบาล์มนะคะ ให้ปากชุ่มชื้น รองพื้นเราจะมาใช้เป็นของ Kylie นะคะ สี สาม ซี แล้วเราก็จะมาผสมกับของ Armani นิดนึง จริงๆ เราชอบของ Armani มาก แต่ว่าสีที่เรามีมันแบบแอบสว่าง เราจะใช้เป็น spatula brush นะคะ เอามาลงเป็นชั้นบางๆ คืองานผิวเราก็ไม่ได้อยากให้มันแบบหนักหน้ามากเนาะ ก็ลงเป็นชั้นบางๆ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกันก่อน แล้วก็ใช้เป็นพัฟมากด สำหรับรองพื้นเราจะลงแค่นี้นะคะ แล้วเราจะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์มาปกปิดเฉพาะจุดเอา เมื่อกี้เราก็ใช้เป็นแปรงแบบหัวจิ๋วๆแบบเนี้ย ลงไปตรงกลางของจุดที่เราต้องการปกปิดอะแบบสีที่เข้มที่สุด แล้วก็ค่อยใช้แปรงที่หัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ มา blend ตรงขอบขอบแล้วจุดตรงหน้าผากตรงเนี้ยที่มันจะมีความเข้มนิดนึง เราจะผสมเป็น corrector เข้าไปด้วย คือใช้คอนซีลเลอร์เดิมเลยนะคะ แล้วก็ผสม corrector ไปนิดนึง แล้ว tap ตรงขอบขอบส่วนใต้ตาเราจะมาใช้เป็นของ Hourglass นะคะ มาลงนิดหน่อยพอ แล้วก็ใช้แปรงหัวนุ่มๆพุ่มๆมา tap สีที่ติดอยู่ที่แปรงเราก็เอามากลบความคล้ำของเปลือกตาด้วย ก่อนไปเซตแป้งนะคะ เราจะมาใช้เป็น contour แบบครีม มา contour จมูกก่อน เริ่มจากตรงปลายนะคะ แล้วก็เก็บปลีกจมูก เสร็จแล้วเราก็ค่อยมา contour ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงหัวใหญ่นะคะ เอามาลงตรงกรอบหน้า คือลุควันนี้ด้วยความที่เราจะแต่งตาเป็น smoky สีเทาเนาะเราก็เลยอยากจะ keep ทุกอย่างให้มันแบบ cool tone ที่สุดอะแล้ว vibe ก็จะได้เข้ากับฮาโลวีนด้วย คือวันนี้ที่เราแต่งหน้าอยู่นะคะ คือวันที่ สอง ก็เพิ่งเลยฮาโลวีนมา สอง วัน แล้วแบบที่ที่จะไปเที่ยวเหมือนเขาก็ยังจัดกิจกรรมฮาโลวีนอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออให้มันมีกลิ่นอายความฮาโลวีนนิดนึง แล้วก็เซตแป้งนะคะ เอามาวนที่ฝ่ามือก่อน แล้วก็กดลงไปที่ใต้ตา แล้วก็ค่อยมา set T-zone เสร็จแล้วด้วยแป้งที่ติดอยู่ที่พัฟแล้วก็ค่อยมา tap ๆตรงกรอบหน้าที่เขียนคิ้วเราใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ เลือกเป็นสี ash brown มันก็จะเป็นน้ำตาลที่ติดเทานิดนึง เอามาเติมตรงหางคิ้วให้มันเต็มขึ้น แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งเป็น smoky eyes ก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้จะ smoky แบบจัดเต็มมากอะเป็นเหมือน soft smoky มากกว่า เพราะฉะนั้นอย่างคิ้วเนี้ยเราก็ไม่ได้ต้องการความแบบคมแน่นขนาดนั้นนะ แล้วก็จะใช้แค่แบบฝุ่นเนี่ยแหละพอละแต่ถ้าใครเป็นคนที่ขนคิ้วบางอ่ะ ก็ใช้เป็นแบบดินสอมาเติมด้วยก็ได้นะคะ ให้คิ้วมันดูแบบว่าเป็นโครงชัดนิดนึง เวลาที่แต่งตาไปแล้วมันจะได้ balance กัน เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นฝั่งสีอ่อนมา blend ตรงหัวคิ้ว แล้วก็เจลปัดคิ้วนะคะ เราใช้เป็นสีใสธรรมดาเลย เอาแค่แบบปัดให้ขนคิ้วเป็นระเบียบเฉยๆอะแต่ถ้าใครทำสีผมแล้วอยากให้สีคิ้ว match กับสีผมเนี้ย ก็ใช้เป็นมาสคาร่าสีสีมาเปลี่ยนสีคิ้วได้นะคะสำหรับตาวันนี้เราจะมาใช้เป็น palette นี้ของ Romand เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลอมเทานะคะ มาลงเป็น base ทั่วเปลือกตาก่อน คือลงเป็นครึ่งวงกลมแบบเนี้ย แล้วเราก็จะหยุดอยู่ที่กระบอกตาพอดี คือด้วยความที่เราแบบมีพื้นที่เปลือกตาน้อยอะเราก็จะไม่ blend อายแชโดว์ให้ขึ้นไปสูงมาก ไม่งั้นลุคมันจะดูแบบดูแน่นดูอึดอัด แต่ถ้าใครที่พื้นที่เปลือกตาเยอะนะคะแล้วอยากจะลดพื้นที่หน่อย อันนี้ก็ blend ขึ้นไปสูงกว่ากระบอกตาก็ได้ แล้วก็สีเดิมเลยนะคะ ลงขอบตาล่าง เหมือนแปรงอันนี้มันแบบติดสีเทาที่เราแต่งลุคก่อนหน้านี้มา ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงลุคนี้เราก็จะใช้โทนสีเทาพอดี คราวนี้เราจะใช้เป็นสีที่มีความแบบอมม่วงอมชมพูอะเอามาลงที่รอยพับเปลือกตา แล้วก็ใช้แปรงหัวพุ่งๆมา blend อันนี้เราจะใช้กับแปรงหัวกลมๆเล็กๆนะคะ แล้วก็มา blend ตรงหางตา ตรงปลายหางตาเราก็จะ wing ขึ้นนิดนึงนะคะ คราวนี้เราก็จะแตะสีที่เข้มที่สุด เอามาลงเป็นเงาที่โคนขนตา เมื่อกี้เราลงที่ปลายหางตาแล้ว คราวนี้เราก็จะมาลงถึงด้านหน้าเลยนะคะ แต่ว่าเราจะข้ามตรงกลางไปนะ อันนี้มันก็อยู่ที่รูปตาคนด้วยแหละ คือรูปตาเราอะเหมือนถ้ากรีดเป็นอายไลเนอร์หรือว่าลงสีเข้มๆที่โคนขนตาทั้งหมดอะตามันจะดูเล็กลงแทน เราก็เลยจะลงแค่ช่วงต้นกับปลาย แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ ใช้เป็นสีดำ เดี๋ยวนี้เราจะมาเติม shimmer ไปที่เปลือกตานิดนึงนะคะ ลงไปตรงกลางนิดหน่อย แล้วเราก็จะติดเป็นขนตาปลอม เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ให้ขนตาปลอมกับขนตาจริงมันกลืนกัน แล้วขนตาล่างเราจะมาใช้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่ม glitter สีเงินไปที่กลางขอบตาล่าง เก็บกรอบหน้าด้วยแบบฝุ่นนะคะ เราใช้เป็น palette ของ Flower Knows เอามาลงทับตรงที่เราลงครีม contour ไป แล้วก็ใช้เป็นสีอ่อนที่ติดเทานะคะ เอามาย้ำตรง contour จมูก ไฮไลท์เราก็จะใช้ใน palette เลย อันนี้คือวาวสวยมาก จริงๆ ใครอยากได้ palette contour highlight ที่อันเดียวจบอะเราแนะนำอันนี้เลยนะ ใช้ดีทุกหลุม แล้วก็อันเดิมนะคะมาไฮไลท์สันจมูก ปลายจมูก แล้วก็หัวตา blush เราจะใช้เป็นสีอ่อนก่อน มาลงเป็น base ที่หน้าแก้ม แล้วก็ใช้เป็นสีกลางนะคะ เอามาลงตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะปัดแก้มไม่เข้มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีลิปมันจะมีความเข้มนิดนึง แล้วสุดท้ายก็ใช้เป็นสีเข้ม เอามาลงตรงกลาง เป็นจุดเล็กๆพอ แล้วสีที่ติดอยู่ที่แปรงก็เอามาลงตรงกลางจมูกนิดหน่อย ก่อนไปทาลิปก็ซับลิปมันที่เราลงไว้ออกก่อน ลิปสติกอย่างแรกเราจะลงเป็นโรแมนนะคะ สี สิบเก้า Almond Rose แล้วเราก็จะเติมของ เอส โฟร์ สี Smoke เข้าไปด้านใน สุดท้ายก็ Setting Spray และนี่ก็เป็น finish look ในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ